โอ้โหหลากไปเลยครับ เอ้ยลูกใหญ่ บึ๊บ โอ้ย มีไซส์มีไซส์ สวัสดีท่านผู้ชมที่ชอบดูการใส่เบ็ดนอนคืนครับวันนี้ทีมงานชุดใหญ่เรามาอีกแล้วครับเรามา test หมายเรียกว่ามาทดลองหมายครับวันนี้มาในเมืองโคราชเลยนะครับวันนี้ทีมงานเราก็มากันหลากหลายเหยื่อครับบางท่านก็จิ้งหรีดบางท่านก็ทากบางท่านก็ลูกกบ ปลาหมึก ปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกแห้ง
อันนี้ไส้เดือนครับไส้เดือน
เอาไส้เดือนด้วยเอา
ไส้เดือนหน่อยเดียว
อ๋อโอเคอย่างนิดๆอย่างหน่อยครับได้อะไรก็มาใส่กันนะครับด้วยความที่ชอบใส่เบ็ดครับ ไปให้ลุยกันครับเหยื่อของเราวันนี้ ตัวสวยๆเลย ลูกกบไซส์เหรียญบาทหรือเปล่าโอ้ใหญ่กว่าเหรียญบาทจักหน่อย เหยื่อลูกกบครับลองเสียบขาดูแล้วเชิงดินดีกว่าเสียบคางครับ เสียบคางนี่พอถึงน้ำนี่นอนเฉยครับพอเสียบขานี่พอถึงน้ำดูครับดีดดิ้ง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 อย่างดีครับ เองก็อย่าไปใส่จมมาก ตั้งระดับดีๆนี่มันก็ลอยตุ๊บปอง อ้าวเสียบคางนี่นอนเฉยเลยครับ ลองเสียบขาดูครับที่นี่ ไม้ยังสวยครับแต่เสียดายแคบไปหน่อยครับ ไม้สวยมากแต่ผมก็ได้ใส่เบ็ดแค่2บิ่งครับ พื้นที่จำกัดมากเลยผมก็อาร์ตไว้ทีๆเลย วันนี้ทีมงานเราเต็มที่เลยกับปากันเดินอยู่ตามถนนเต็มเลย ใครแล้วนั่นพันภูมินี่ <laughs> เอาหาปักไว้ครับริมถนนเนี่ยเนาะ
แล้วริมถนนนี่เดี๋ยวมั่วได้เดี๋ยวนี้
ใส่จิ้มกันไปเลยเด้อ เหลือแต่มันจะกินของไก่ตัวเนาะ <laughs> เต็มที่แล้วเราวันนี้เขาดูพี่น้องจะเป็นยังไงแต่ไม่แน่นะถ้ากินคือไซโลเลยนะครับไม้แถวนี้ วันนี้ตะละตะลุนกันมาก็หลงทางกว่าจะได้จอดก็ค่ำค่ำมายังเจอไม้จอมเจาะอีก เอา
ตะละตะลุน
<laughs> ไม่เคยมาก็อย่างนี้เลยครับพี่น้องมาสำรวจไว้ครับปีนี้เป็นปีที่ผมสำรวจไม้ครับ อาจจะชุกละหุกหน่อยแต่เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะ
โอ้
รู้เนาะวันนี้เป็นวันพุธ
โอ้ยมันจะใส่โล่งๆอย่างนี้ไหม โอ้ย
โอ้สนุกสนาน โอ้นั่นนั่งร้านอาหารไปเอง แอด ใส่เซ็ตก็มานั่งร้านอาหารนั่นเนาะอาเดดน่ะ
เดินไปสวนสนามนะคืนนี้
เดี๋ยวไปสวนสนามแล้วเดี๋ยวนี้แหละระวังรถด้วยนะ นี่พี่น้องสภาพไม้ที่สองของผมเป็นป่าพระคงควายน้ำตื้นๆครับผมครับ เสียงปลาตีอึบอยู่ สวยไหมนะครับ ผมเสียบขาเลยครับ ดิ้นดีนะเสียบขา ดิ้นดีกว่าเสียบคางครับ ลอยไปเหมือนเขียดทรายอย่างนี้ครับ แต่รุ่นอยู่นะครับจุดเนี้ยเสียงปลาตีอุ๊บ หุ่มโลแล้ว ผ่าเข่าใหญ่ครับน้ำลึกเสียงตีหุ้ม กว่าจะใส่เซ็ตพี่น้องเลยสัตว์ไปเกือบ2 ทุ่มครับ <laughs> ถึงเวลายามรอบเลขไปเลยแล้วใส่เซ็ตโอ้ถ้างั้นก็จะได้ยามดึกๆหน่อยแหละครับทีมงานเราก็กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดแล้ว ผมก็พยายามใส่ไว้จนหมดครับประมาณสัก50หลังเลยครับวันนี้สุดท้ายก็ได้ใส่ประมาณ50หลังอยู่ครับผมพอได้รุ่นอยู่ครับ วันนี้เราพักกันริมถนนครับ <laughs> หาจุดพักไม่ได้ครับ จุดไหนก็ไม่มีเลย มีโนนนี่แหละครับโนนข้างถนนเนาะพอได้พักครับ แต่ก็ลอยคนมากันอยู่นะ เสียงว่าเขามาใส่กัน 2-3 รอบแล้วครับลอยคันนาเละเหมือนกันครับลอยมีคนใส่ก่อนนานเหมือนกัน อุ้ยได้เวลาต้องยามเลยครับพี่น้องกับเขายังไม่เซ็ตครับต้องมายามก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเลยเวลายามครับเลยตัดสินใจกันไว้ยามสักรอบก่อนนะครับค่อยไปกินข้าวกัน แต่แปลกทำไมปลาเงียบแท้ มากินนะนี่นะ ไม่มีอะไรมาเตะเลยพี่น้องปลาหน่อยก็ไม่แตะ <laughs> โอ้โหหลังสุดท้ายของโซนแรกกับหมีดิ้นครับ นึกว่าจะเงียบจะเฮวซะแล้วครับ โอ้มีดิ้นมีดิ้น ตัวงามนะตีครับ ไม่มีแผ่นดินเลย มีแต่น้ำ <laughs> ตัว ใส่นี้ใส่นี้นะครับนี่ ใส่นี้ครับ โอ้ไม่เฮวก็เอาละครับ รอบแรกของโซนแรกครับ แม้หลังสุดท้ายพอดีเลยพี่น้องเลยดูเงียบจอยเงียบจอยมาตลอด มีหลังมีดินครับ ตัวแรกครับ เลยมาหมวงมาครับ <laughs> ปลดใส่ถุงเขียดไปครับ ตัวแรกแหกหมาน หมายปลาเมือง ใส่ถุงเขียดไปแล้วก็พยายามโซน2ครับ โซนที่2ตรงขามทางไปนู่นแหละนะ อาจจะเสียบเหยื่อลูกกบไปคืนครับผม เอาไม่เหี่ยวก็เอาละฝั่งนี้นะปลามันอาจจะขึ้นกินดึกครับ ค่อนข้างเหงาครับแต่เหยื่อไม่หมดดีครับ ไม่ต้องเปลี่ยนให้ยังไงเลยเนาะ อยู่ง่ายอยู่งันเลยครับ จิมดเบ็ดเลยครับเหลือ3-4หลัง พากันดูไวๆเลยแหละครับ ที่ได้รีบไปกินข้าวครับ มองเห็นแล้วลูกกบนอนเองเลี้ยงอยู่ ตรงนี้ล่ะ เองเลงอยู่ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง เป็นไง โอ้มองเห็นแต่ไกลเลยนอนเองเลงอยู่ หลังสุดท้ายหมานเสมอเป็นไงเนาะ เหมือนโซนนู้นหลังสุดท้ายก็มา ไปยัดไว้ในป่าดูครับ ยังสวยนะครับ ให้ดูจะมีปลาช่อนใหญ่มาไหมพี่น้อง เฮ้ยนั่น เฮ้ยมีอาการดิพี่น้อง โอ้นั่นไงโอ้ยหลังสุดท้ายเนาะ พี่ลึกเนาะมันหมานแต่หลังสุดท้ายนะพี่น้อง นั่น นั่นนั่นนั่น เอ๊ะตัวงามๆเลย หลังสุดท้ายของโซนที่สอง หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายมักหมานเสมอตัวสวยด้วย มันเป็นปลาครับพี่น้องเอ้ย เด้อ โอ้ตัวเท่ากันเลยกับตัวแรก สวยเลยเด็กครับสองตัวเอารอบแรกไม่เหี่ยวก็เอาละรอบแรกเนาะ อีกสองตัวครับ กินเอาหลังสุดท้ายทั้งสองโซนเลยโอ้กินลึกแฮะตัวนี้ เดี๋ยวดูกันถ้าปลดจะตายไหมโอเคเขาลิ้นครับไม่ตายดอก เดี๋ยวปลดกันครับ มาละตัวที่สอง เอาเดี๋ยวมายามอีกรอบหนึ่งครับกลับไปกินข้าวก่อนนะครับ <laughs> พอได้เห็นตัวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เดี๋ยวลูกกบ ตะเปียกกลับมาแล้วครับ มีหางมาสองหาง โอ้ปลาหลบหัวค่ำครับ
ผลเป็นไงเด้อ
ผมมี3แต้มครับ
ผมก็เลยสามเอา
อ๋อไปเก๋มาแล้ว3
เป็นห้านี่
เป็น5แล้วครับเก๋อีสานพอกระเทินของเราวันนี้เหยื่อจิ้งหรีดครับผ่านไก่มาหลังสุดเลยเสียงผมหมานอยู่ครับ โอ้
บางงาน
ดูความหนักของยามครับ
เจ้าสัวพัน สาม โอ
อ๋อ้
มีแต่คนได้สามเนาะ
ผ่านไก่ไม่ธรรมดาเด้อวันนี้ เว้ย นี่นะสองวันตัวนี้ของเขาน่ะพี่น้องเอ้ย
ใหญ่พูด
เหยื่อไส้เดือนครับผ่านไก่มาในเหยื่อไส้เดือนวันนี้ ได้ไปลูก2ตัวแล้วก็ปลาตองด้วย ฉลาด นู่นน่ะนี่ ปลาเหยื่อไส้เดือนก็อย่างนี้แหละครับเนาะ เอาถือว่าหมานครับ3ตัวพันไก่ พันภูมิเรียกครับ
มี
มีตัวมายามรอบ2ครับผมตอน5
ตัว
ทุ่มครับ
ให้
เดี๋ยวดูก่อนนี่
โอ้ยดีตัวงามไหมเนาะ
อุ้ยดินคือเด้
คืออยู่ ไหนที่งามนะ
โอ้โห ตัวสวยอยู่ครับปลามีแตะรุ่นนี่ครับที่ผมได้กัน ตัวที่4ละ ก็ เท่าดำมีดนะแต่ก็อ้วนดีครับ กินลูกกบครับผม
มาปลดครับ
อะไร ริมทางเลยครับริมถนนนี่
เสียบขาครับ
<laughs> เสียบขาดินดีเนาะ ได้สูตรเหยื่อลูกกบเลยนะพี่น้องเสียบขาเลยดินดีกว่าเสียบคาง
พูดแต่คุณ
ตอนนี้ก็เสียงว่าได้มา3ตัวครับพยายามหลอบเหล็กมา
ที่ลงภูมิเลย
นี่เลยพันแอดนี่มาดูไหมล่ะ
ยา
นี่วันนี้ได้ตัวซ้ำนี่แหละครับ4ตัวละ โอ้โหยามรอบ2กล่อยครับพี่น้องผมไม่ได้สักตัวเลยครับแต่พันภูมิได้มาตัวหนึ่งครับเก็บมาอีก1แต้ม <laughs> ตอนนี้ปลารวมอยู่ที่4ตัวอยู่เลยครับ ก็ไซส์ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่เขาว่าไม้นี่ปลามันกินเช้าเนาะก็รอไปรุ่นเช้ากันแล้วทำเหยื่อไว้อย่างดีแล้วก็ใส่เบ็ดเหยื่อทากไว้เพิ่มอีก30หลังครับ เบ็ดหน่อยพี่เกียที่เคยยืมมาละหมานนั่นแหละผมใส่เหยื่อทากไว้ครับวันนี้เนื่องจากเห็นปลาไหลเยอะแล้วก็ปลาดุก ก็มีครับก็เลยลองรุ่นปลาดุกปลาไหลกันรอบเช้าดูเนาะรอบ2,000ไก่ก็ซัดมาอีกแล้วตัวเครื่องปลาดุกตัวเท่าเดิมเลยครับ ชอบตัวมันอ้วนอ่ะนี่กับปลาฉลาดเหมือนเดิมเลยเอาตัวเดิมไปเกาะเบ็ดหรือเปล่า <laughs> โอ้ยอย่าใส่เดือนนะผมอ้าว สู่ใส่เดือนไม่ได้แฮะหมายนี่เนาะ เอ้ยสู่ใส่เดือนไม่ได้เด้นี่
คนนอนก็ได้มาสามนะคนนอน
ทันวิ่งนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวดูตอนเช้าแล้วกันครับไม่อยากรบกวนเพราะว่าเขานอนกันหมดแล้วนะครับ อ่ะผมก็จะนอนถึงกันแล้วครับ ตี 2 กว่าแล้วครับ ตี 5:30ครับพี่น้องเริ่มตื่นกันแล้วครับ เสียงแบบมีคนโกนเนี่ย <laughs> ซุ้มนี้ครับซุ้มนี้ใครครับเนี่ย
บ้านไก่ครับ
<laughs> ผมก็ได้ยินอยู่ โอ้เสียงไข่โกนเนาะ โอ้ผมอยู่นู่นครับริมป่านู่น <laughs> โอ้พันวิ่งตะโกนมาเบ็ดพันเอสครับ พันเอสออกจากเต็นท์อย่างไว เรียกว่าตัวอย่างใหญ่ตัวอย่างใหญ่ ตัวอย่างใหญ่ เฮ้ยแอสไซโลเหรอ แอสไซโลอีกแล้ว โอ้พันวิ่งมาก่อนเขาเนาะตะโกนกากกาก อ๋อเหรอ โอ้ โอ้มาแล้วโอ้รุ่น ครึ่งโลได้อยู่เด้เนี่ย
แต่ครึ่งโลดิ ว้าวมาแล้วพูดจะไม่ขาดคำเลยพันผลร้องเพลงใส่นี่ไม่ขาดคำเลย
<laughs> โอ้วิ่งวิ่ง
มืดๆหน่อยแล้วครับเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงเนาะ
โอเค
ตกหัวกัน
โอเคนะ รุ่นครึ่งโล
โอ้ยลืมหมดไฟมาครับมืดคืออยู่
<laughs> ไปแหละผมรีบออกไปกันแหละโอ้หมานๆครับแต่ว่ามีรุ่นปลากินเช้าจริงด้วยนี่ เดินผ่านมาครับของไข่เนาะหยวบหยวบอยู่นี่ ของพันไก่นี่นั่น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  ไอ้ยาขอดูเขาจักหน่อยดูนะปลาอะไร ของพานไก่หมานเด้นี่ไอ้ยา
ปลาหมอปลาหมอ เดี๋ยวสิเดือนครับ ของพันไก่ได้พันเก่ามาวะครับ มีขันตีน้ำแป๊ะๆคือกันเลยครับผม นี่สไตล์ปลาหมอคือกันเลยนี่ อย่าถากครับผม เม็ดหน่อยมาเสริมไว้ นั่นนะนั่นนะ ปลาหมอนี่เลย ปลาเข็งน้อย <laughs> มาแล้วตอนเช้าตัวแรก ทำไมตัวแรกของผมเป็นปลาหมอหน่อยล่ะ <laughs> จะมีตัวใหญ่ๆก็เข้ามาเนี่ย ดูกันไปเรื่อยๆครับผมได้รุ่นอยู่ดอก ได้รุ่นปลาหมอหน่อยได้ป่ะใส่เหยื่อถากไว้ เหยื่อถากครับ เป็ดหน่อยเหยื่อถากมันก็ยวบยวบ รุ่นเป็นปลาดุกเด้อ นี่ พี่น้องเห็นยายวบยวบไหม นี่แหละเฮ้ย โหฟองขึ้นฟอดเลยพี่น้อง เดี๋ยว ใจเย็นนะครับเบ็ดผมมันหน่อยมันหาคันไม่เจอแล้วนี่เฮ้ยปลาอะไรเมื่อกี้ขึ้นมาผมมองไม่ทัน ไหนล่ะ เบ็ดคันเบ็ดผมอยู่ไหน ผมใส่อยู่แถวนี้แหละครับ เห็นแต่ยวบยวบ เฮ้ยอาจจะตัวใหญ่นะเนี่ยมันสไตล์ดิ้นแบบ ไหนล่ะผมหาคันเบ็ดผมไม่เจอพี่น้องโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เมฆผมใส่จมน้ำเพราะว่าน้ำมันลึกผมใส่เหยื่อถึงพื้น ลุ้นกันผมว่าปลาดุกใหญ่ หรือยังไง เฮ้ยอุ้ย ไหนล่ะ ไอ้ยา โอ้ยเต่าครับพี่น้อง โอ้ยเสียสินเลยผม ทำไงล่ะที่นี่ โอ้โหเสียสินเลย ปลดได้อยู่นะพอปลดได้อยู่ผมเห็นก้นเบ็ดนะครับ แต่มันจะกัดมือปะมือผมไปนี่ งานเข่าเลยพี่น้องเลย โอ้ยหมานตะไป <laughs> เต่าเฉย ตัวยังใหญ่เลยนะพี่น้อง โอ้ยนึกว่าตะปลาใหญ่ แม่ดึงยวบยวบ เดี๋ยวผมปลดปล่อยมันก่อนเห็นตัวเบ็ดอยู่ เฮ้ยหลุดแล้วโอ้ยชบุญดี หลุดแล้วมันขาด โอ้หลุดแล้วโอ้นี่ไงตัวเบ็ดอยู่นี่ โอเคโอ้จะหักเลยเบ็ดผม เสียเบ็ดอีก โอ้เบ็ดพี่เกียร์หักไปอีกคันหนึ่ง เต่าครับ โอ้ยกักเนาะ เดี๋ยวมากู้ครับผม ทิ้งไว้ก่อน นี่เดี๋ยวจะปลาดุกใหญ่
โอ้คันนุ่นลงไปวัดน้ำแล้วครับ โค้งลงไปวัดน้ำเลยครับไม่รู้จะอยู่ไหมครับ มาไปลุ้นกันครับผม ใส่เหย่เข้าไปไว้นู่น อุ้ย แม่ ได้ลุ้นได้ลุ้นแต่ไม่ดิ้นอ่ะ ไม่ดิ้นอ่ะ
น่าจะดิ้นสักหน่อยนะ เฮ้ยยวบแล้วยวบแล้ว ใช่ไหมหรือว่าคืนน้ำผมเดิน อุ้ยคืนน้ำผมเดินดิน่ะ ตายแล้วไม่เห็นตัวปลา พี่น้อง เฮ้ยว้ายอยู่ พี่น้องอยู่ ครับอยู่ครับลูกกบครับคันนี้ ขอลากเลยครับเหมือนตัวใหญ่อุ้ย เฮ้ยเห็นหัวเราแบบไม่ธรรมดา เห็นหัวเราไม่ธรรมดาพี่น้อง อ้าวรุ่นครึ่งโลได้นี่ยังไงเกินได้นี่ เดี๋ยวผมลากไปหาฝั่ง อ้าว ลูกกบริมป่าครับ บึ๊บ โอ้ยมีไซส์ โอ้ย แถวๆของพันแอดมาเช้าเลย โอ้ยปลาขึ้นกินเช้าจริงครับ ปลาใหญ่กินเช้าจริงครับ โอ้มันแล้ว โอ้ย มืดหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่สว่างดีเท่าไรไฟก็ไม่ได้เอามา เอ้ย ฉลามดำเบอร์16ครับเขามุมปากอยู่ครับผมไม่ง้าง ผมก็กลัวแบบเบ็ดจะง้างนะวันนี้นะ แต่มันก็ยังไม่ใหญ่เท่าไรเนาะมันแค่ครึ่งโลครับหรือไงอู้ไม่ครึ่งดอกไม่ครึ่งดอกตัวนี้ยังไงก็มี7 ขีดแน่นอน7 ขีดแน่นอนมันอ้วนเนาะ ยกขึ้นดูแล้วแบบเต็มไม้เต็มมือ มีรุ่น7 ขีดแน่นอนตัวนี้ พูดในหมวงเลยครับ โอ้ย ลงไปแล้วครับ คันสุดท้ายเมื่อคืนนี่ได้ครับเดี๋ยวไปดูกัน ก็เหมือนเป็นคันสุดท้ายอะแต่คนละฝั่งผมใส่ไว้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เมื่อคืนนี่นิ่งครับทั้งนี้ไม่กิน ดูรอบไหนก็เหยื่อคือเก่า ปลาขึ้นเช้าครับขึ้นโล่งๆครับ มาริมป่า เห็นลูกกบลอยอยู่ก็ซาดเลยครับผม โอ้ย มาแล้วครับ นึกว่าจะ ไม่มีซะแล้วโซนนี้ พอเดินเดินดูมาก็มีคันนี่แหละครับที่ก้มคันอื่นไม่ก้มเลยเอาไปดูคันสุดท้ายกันครับ เมื่อคืนนี้ได้ตรงนี้ โอ้ยลูกกบอยู่เหมือนเดิม ไม่กินครับเนี่ยถ้าขยันหมุดปลาใส่ไปเรื่อยนี่ผมว่าจะได้ปลาเด้อแต่ก็กลัวเต็นนะครับก็เลยไม่ไป เหยื่อลูกกบครับเสียบขา อยู่ยันเช้าเลย เอาละเดี๋ยวยังมีอีกโซนหนึ่งนะครับข้ามทางไปฝั่งนู้นครับ เฮ้ยเหยื่อทากผมเหมือนจะมีอาการครับ อยู่ตรงนู้นครับเหมือนมันมีอะไรดิ้นดิ้นอันนี้เหยื่อเขียดครับ ผมหวังรุ่นปลาช่อนใหญ่ผมมันตีฮึบฮึบอยู่เนี่ย นี่เหยื่อทากครับมันดิ้นนะเมื่อกี้ ยังไงให้ปลาพุดนี่ ผมมีเบ็ดเล็กอยู่อ่ะ นี่มาลองรุ่นกันดูนะครับเนาะ ว่าใช่ไหม แล้วมันเมื่อกี้มันบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บตรงเนี้ย เฮ้ยนั่นมีดิ้นครับ มีดิ้นครับมันปลาไหล เหยื่อทากครับผม เฮ้ยโอ้ยเอ้าเฮ้ย โอ้โหหมอกูด โคตรใหญ่ มือ พี่น้องผมนึกว่าปลาสลิดตัวแรก ปลาโถ มันใหญ่ไป เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละครับผมใหญ่ขนาดนี้ ไม่ปลาหมอ <laughs> อุ้ยได้อย่างงี้เนาะเป็นลายตัวเนาะ อุ้ย สุดยอดเดี๋ยวผมปลดก่อนครับอย่างใหญ่ ดูครับพี่น้องปลาหมอ ปลาหมอ ใหญ่จริงๆแม่ เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละครับนี่ เขาเรียกปลาหมอพันธุ์ชุมพร อะไรนู่นละมั้งนี่นะมันไม่ใช่ปลาหมอไทยบ้านเองดอกนี่นะโนะ หลุดออกมาจากฟาร์มละมั้งนี่นะ ปลดกันเลยครับกินลึกครับ นี่ครับพี่น้องผมใส่เบ็ดซ่อนไว้เลยครับสองหลังข้างบนนี่เป็นเหยื่อเขียดกับรุ่นปลาช่อนใหญ่ข้างล่างเป็นเหยื่อทากมีตัวครับ กินเหยื่อทากกับปลาอะไรเนาะ เดี๋ยวผม น้ำมันลึกตรงนี้ ผมเอาให้ดู เป็นปลาหมอละมั้งนั่นปลาหมอโอเคแต่ตัวไม่ใหญ่ เอาเดี๋ยวครับพอได้ลาบได้นี่ โอ้กินอย่างดีให้เหยื่อทากปลาหมอเฮ้เบ็ดหน่อย แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวรีบกูกันครับพานภูมิว่า มีรุ่นอยู่ทางหุ่นเสียงดินโซนบิ่งนาฟังหุ่นเสียงดินเนาะ ไหนน่ะหลังที่พานภูมิว่าหลังนี้ก็น่าคุ้นๆหลังไหนที่กินผู้
หลังไหนวะหลังนี้หลังนี้แหละหลังนี้หรือเปล่าผมก็ลืมมองผมเดินมันผ่านเนาะ
หลังนี้นะ นี่
เห็นแต่มันดิ้น
เฮ้ยนี่แต่หลังนี้ก็ดึงอ่ะลองรุ่นกันไปเลย
หลังนี้หรือหลังนู่นวะเนี่ย
เหยื่อทาก โอ้ไอ้นี่ไม่ติด ไปหลังนู่นนี่
ครับ
มีอีกหลัง ได้รุ่นดีครับเหยื่อทากเบ็ดหน่อยนี่
มันกินเหยื่อจม
หลังนี้ไหมมุน
หลังนี้แหละ อ้าวเลิกดิ้นอีกแล้ว
รุดอีกแล้วนี่วันนี้
โอ้ย
ว้ายจะรุดอีกโอ้โห
หุ้ย
เฮ้ยเสียงตรงไหน
อุ้ยตีจนปากเขาขยับ
พันเอ้ยอยู่ อุ้ยปลาช่อนกินทากเฉย ใส่เหยื่อเขียดลูกกบไว้ไม่กิน กินทากตัวงามด้วย <laughs> กินทากเฉยอ่ะ อ้าวกินลึกด้วย วดได้บ่ล่ะที่นี่
ผมเลยกินคันเดียวนี่
โอ้ลึกครับลึกก็เดี๋ยวค่อยปลดครับ ใส่ไปก่อนทำเวลาครับอ้าวได้มาอีกตัวนึงครับผมเหยื่อถากมาเสริมไว้ตอนกลางคืน คุ้มแฮะคุ้มที่มาลงทุนเสริมไว้ โอ้ยเหยื่อลูกกบไม่กินแฮะเดี๋ยวแต่ยังเหลืออีกหลายหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับพันพุงวดินเหมือนกันแต่ผมว่าผมน่าจะเป็นเหยื่อถากนะ โอ้เหยื่อถากด้วยนี่ เหยื่อถากด้วยนี่ พี่น้องเอ้ยปลากินเหยื่อถากนี่ฮึดู ผมเป็นคนเอาเด้อ
นี่ในคันเบ็ด
นั่นเด้อยู่หมุดตรงนี้แหละสาวหากันไว้ก่อนเด้อ ยุบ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 เลย
ผ่านเสือเป็นคนจัดการครับผม
เหมือนจะเป็นปลาช่อนหรือเปล่าหรือปลาดุก โอ้ตัวงามครับเด้
ดินแรงเนี่ย ดินแรงเนี่ย โอ
อุ้ย้อุ้ยดุกใหญ่
ยดู
อุ้ยดุกใหญ่ดุกใหญ่ ใหญ่รุดเด้อกินลึกบ่พู
กินลึกกินลึกกินเต็มหนวดเลย
โอ้ยเหยื่อทากมาเสริมไว้ได้ย้อนเหยื่อทากครับ
ยอก่อนนะ
หลากไปครับพี่น้อง <laughs> มันก็เนึกน้ำท่วมครับ โอ้โหหลากไปเลยครับ ดุกใหญ่ ไปทางเลยเนาะไปทางเลย ไปทางเลยครับ ผมก็หวังหาปลาดุกนี่แหละมาเสริมไว้ แต่จริงๆครับ สมใจนึกเลย อู้ นี่ตัวใหญ่มาก ออกของพันไก่เลยครับ มัน อ่ะสองหลังสุดท้ายครับตรงนี้กับตรงนี้ ไหนล่ะ เบ็ด โอ้ไม่มีอะไรแล้วครับ อาจจะกู้ครับผมโอ้หลังสุดท้ายแล้วเมื่อคืนนี้ได้หลังนี้นะครับ อาจจะกู้ครับ ไปดูปลารวมกันครับคือขั้นอยู่ครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานคร่าวๆของทีมงานเราครับว่าหมานนะครับพี่เก๋ก็โอ้โหตัวฟี่เลยครับผม คือโอ้มีทั้งปลาดุกทั้งปลาหมอใหญ่ช่อนงามๆเม็บได้ปลาหมอใหญ่เหมือนผมเลยครับ เหยื่อจิงลีครับ อ้าวคืออยู่เนาะพี่เก๋ 4-5 ตัวครับตอนเช้า ปานไก่มาแล้วครับ มีตุงตุง โอ้โหโอ้
ดูแต่เจ้า เดี๋ยวได้ครึ่งหนึงแล้ว
โห
ขึ้น
ทรงเป็นปลาหมอครับปลาหมอใหญ่ๆแล้วก็ปลาไหลปลาดุกน้อยอ้าวโอ้ปลาไหล3ตัวครับพี่น้อง
ผมไม่อยาก ดูผลงาน
พันไก่ใส่เบ็ดปลาไหลได้ครับ
ไม่อยากดูผลงานเลย
ได้ปลาไหล 3ตัวก็โอ้โหถือว่าโอเคเลยนะ
ผลงานตัวเองมัน
ไม่เปล่า นี่พันไก่คืออยู่เดี๋ยวว่าวันนี้มีเครื่องครับปลาดุกอุ้ยผมก็ได้มาตัวหนึ่งได้ย้อนพันไก่นำทางนี่แหละครับเห็นป๋าพันไก่ผมก็เลยไปใส่เหยื่อทากตามนะครับ ได้มาตัวหนึ่งคือกันครับผมคือปลาดุก เอาละครับได้เวลาไฮไลท์แล้วครับสรุปผลงานรวมของแต่ละท่านนะครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ก็อัปเดตกันบ้างไม่อัปเดตกันบ้างรอบดึกก็ไม่ได้อัปเดตให้ดูเลยครับผมเอาพันไก่ก่อนแล้วกันนะครับเอามาแบะโชว์เลย
เรื่องใหม่เรื่องเก่า
เอานี่แม่โทฟี่2ตัวนี้ปลาดุก2ตัวก็หมอโลแล้วพี่น้องเลย พันไก่ใส่เบ็ดปลาไหลด้วยก็พอได้ครัวครับ โอ้พันไก่นักไปทางปลาดุกเพราะว่าใส่เหยื่อไส้เดือนก็เหยื่อท่าครับวันนี้ครับ พันไก่ครับผมจากไก่คนหากินพอได้กินแล้วไก่เนาะ
ครับ
ของพี่เก๋ครับผม วันนี้ถ่ายคลิปเป็นวันแรกเลยนะเป็นคลิปแรกครับพี่น้องไปดูได้ครับนี่ป๋าเรานี่นะครับ พี่เก๋ถ่ายไว้ถูกตัวเลยครับผมเอาไปดูได้ในช่องเก๋อีสานพอกระเทินนะครับ
ครับผม จะได้หาง่ายๆ <laughs> ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมครับผม
โอเคนะครับโอเค ครับฝากด้วยพี่น้องครับฝากด้วยครับผมทีมงานเราคนหนึ่งแหละนะครับ หันวิ่งครับวันนี้นักไปทางลุดทางขาดกับผมเอ๊ะทำไมเบ็ดเก่าหรือยังไงนะครับเสียงว่าพันอุ้มลุ่มขาด คันฮักก็มีอะไร ไปดูได้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับในช่องพานวิ่งบุกตะลุยนะครับ
ส่วนกระชังนี่ของตะเปียกครับผมมีไซส์อยู่นะครับมางัดได้ตอนเช้าครับผมอ๋อไซส์สวยรุ่นเดียวของผมเลยมั้งเนี่ยนะครับ 3-4 ตัวครับถัดมาครับเป็นพานแอดนะครับโอ้โหมีปลาไหลด้วยเฮ้ได้มาไงพานแอด
เหยื่อจมเหรอครับ
โอ้นึกว่าจะไปเกี่ยวเหมือนวันนี้นะครับ
เหยื่อทาก
<laughs> ปลาช่อนครับผมครับโอ้นี่มีไซส์กันอยู่นะนี่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งอยู่นี่ครับนี่โอเคครับพานแอดจากช่อง วันหยุดหาอยู่หากินครับผมวันนี้ก็พอได้กินนะครับ
ครับผม
ต่อมาของพานผลครับวันนี้ก็คือนะอ้าวคือเดี๋ยวพานผลใส่เบ็ดวันนี้หมานครับ
ชอบปลาหมอเนาะ ใหญ่จริงอ่ะ
ปลาหมอปลาดุกนี่นะแม่ปลาดุกพี่น้องดูแล้วก็ปลาช่อนก็ตัวงามๆนะครับวันนี้ผมไม่ได้ไซส์เล็กเท่าไหร่นะ นี่ตัวนั้นนะ 6-7 ขีดได้ไหมแอดตัวนี้
ได้ครับได้
อ้วนตับเลยเนาะ เอาละครับทีมงานเราก็ขอตัวไปก่อนเนาะยังไงก็อย่าลืมทีมงานเราที่มีช่องกันด้วยนะครับผมครับฝากเขาไปดูครับไปกดติดตามให้ด้วยนะครับหลายช่องเลยตามที่กล่าวมาข้างต้นนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ